พุทธาธาตุจักอยู่ไปไม่มีตายแม่ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียงร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลาพุทธาธาตุ คงอยู่ไปไม่มีตายถึงดีร้ายก็จะอยู่คู่ศาสนาสมกับมอบกายใจรับใช้มาตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลยพระพุทธธาตยังอยู่ไปไม่มีตาย อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉยด้วยธรรมโคตรตามที่วางว่าอย่างเคยโอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหมอะไรตายท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาตกถาธรรมในชุดพุทธธรรมนำสุขในครั้งนี้อาตมาจะขอ,อกล่าวโดยหัวข้อว่าบวชอยู่ที่บ้านต่อไปอีกสักครั้งหนึ่งชื่อเดียวกันว่าบวชอยู่ที่บ้านแต่ระเบียบการเป็นอยู่หรือการบวชนั้นต่างกันในครั้งแรกอยู่อย่างมีอินรียห้าพละห้า ในครั้งที่สองอยู่อย่างมีคาราวสาสธรรมสี่ประการในครั้งที่สามอยู่อย่างมีสัพปริธรรมเจ็ดประการในครั้งนี้จะอาศัยแนวทรรชื่อว่าอรัณนกะปฏิปทาสามประการอรัณกะแปลว,ว่าไม่ผิด ปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติอปันก,กัปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดไม่ผิดต่อการที่จะได้รับผลเป็นความสุขและเป็นหลักธรรมที่ว่ากว้างขวางทั่วไปใช้ได้แก่คนทุกเพศทุกวัยทุกชนิดและอยู่ที่บ้านก็ทำได้ทำได้เต็มที่ ดังนั้นจึงเอามากล่าวในฐานะเป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่จะบวชอยู่ที่บ้านเพราะว่าไม่มีโอกาสจะไปบวชอยู่ที่วัดโดยเหตุใดๆก็ตามก็ไม่ต้องท้อท้อไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจว่าไปบวชไม่ได้เราสามารถที่จะบวชได้ในที่ทุกคนทุกแห่งถ้าเป็นคนจริงเป็นคนตั้งใจกันจริงๆในการที่จะ ช่วยตัวเองถ้าประกอบอยู่ด้วยคุณธรรมสามประการนี้แล้วก็จะเป็นการบวชอย่างละเอียดอย่างเป็นนีดอย่างลึกซึ้งอย่างสุขุมอย่างสูงสุดทีเดียวข้อที่หนึ่งเรียกว่าอินเซียสังวรอินทรียสังวรแปลว่าคุ้มครองอินทรีย คำว่าอินทรีย์ในที่นี้คือตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเป็นเรื่องสำคัญกว่าทุกเรื่องเพราะว่าถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วอะไรอะไรมันก็ไม่มีโลกนี้มันก็ไม่มีตัวเองมันก็ไม่มีถ้าเราเกิดมาไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแ้ะจะทำอะไรได้ ท่านจึงยกเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการดำรงอัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่คุ้มครองไม่ได้ปล่อยให้ปรุงแต่งไปตามอำนาจของกิเลสก็เกิดกิเลสและเกิดความทุกข์อย่าไปมองที่อื่นว่ากิเลสและความทุกข์จะมาจากที่อื่น กิเลสและความทุกข์มันมาจากการที่เราบังคับคุ้มครองดูแลปกป้องตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ไม่ได้ถ้าเราสามารถดูแลคุ้มครองปกป้องกำกับควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ได้กิเลสไม่มีเพราะไม่อาจจะเกิดกิเลสนี้ไม่ได้มีอยู่เป็นการถาวรเพียงแต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อมีความบกพร่องโดยสติสัมปชัญญะ ที่ควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจดังนั้นทุกคนจงเอาใจใส่สิ่งที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของตนเมื่อมีอะไรมากระทบแล้วก็ควบคุมไว้ให้ได้อย่าให้มันไปปรุงจิตชนิดที่ผิดพลาดให้มันเป็นการกระทําที่อยู่ในอํานาจของการคุ้มครองการดูแลถ้าจะมากระทบจิตก็ต้องจัดให้เป็นไปในทางที่ใหมันฉลาดให้มันรอบรู้ให้มันได้ประโยชน์ มันอย่าให้มันไปสร้างกิเลสและความทุกข์ขึ้นมาในใจ,ใจิตใจอินทรียสังวรน,นี่มีคนเอาใจใส่น้อยมากคือไม่ค่อยเอาใจใส่กันนั่นเองเป็นคนประมาทเป็นคนหลับตาเป็นคนอวดดีปล่อยไปตามความรู้สึกหวัดหวัดของของตนที่ยังเป็นคนไม่รู้อะไร ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมะก็ว่ายังเป็นอันธาพาลอยู่มันก็มีความผิดพลาดทางอินทรีย์นี่อยู่เป็นประจำตัวยอย่างเช่นว่าถ้ามีอะไรมากระทบตามันก็มีความรู้สึกสติสัมปชัญญะว่ามีอะไรมากระทบมันเป็นของตามธรรมชาติเป็นของตามธรรมดาแล้วอยู่ในลักษณะอะไร มันจะก่อให้เกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับสิ่งที่มากระทบแต่รู้จักว่าควรจะทำอย่างไรกับสิ่งที่มากระทบแล้วก็กระทำให้ถูกต้องการกระทบนั่นก็จะกลายเป็นประโยชน์คือจะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นโอกาสให้ได้รู้เรื่องนั้นๆว่ามันเป็นอย่างไรมันกอเป็นการศึกษาไปเสีย ถ้าปล่อยให้กระทบด้วยความโง่มันก็เป็นที่ตั้งความยินดียินร้ายมื่อเกิดโลภามือยินดีเกิดโทสะเมื่อยินร้ายเกิดโมหามือย,ย,ยังไม่แน่นอนนี่ขอให้สนใจสิ่งที่เรียกว่าการคุ้มครองอินทรีย์ให้ชีวิตแต่ละวันละวันนี่ อย่าได้เกิดความผิดพลาดขึ้นทางตาทางหูทางเจมูกทางลิ้นทางกายแต่ทางใจเลยมองดูแล้วก็เห็นมีแต่ความถูกต้องไปเสียทั้งหมดทั้งสิ้นทางตาทางหูทางเจมูกทางลิ้นทางกายทางใจร้วนแต่ดำรงไว้ในลักษณะที่ถูกต้องทั้งนั้นอย่างนี้เรียกว่าอินทรีย์สังวร ควบคุมส่วนที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์ไว้ให้อยู่ในความถูกต้องได้ชีวิตนี้มันก็จะมีแต่ความถูกต้องไม่มีความผิดพลาดไม่เกิดความทุกข์นี่เป็นการประพฤติธ,ธรรมะสูงสุดอยู่ข้อหนึ่งยี่ข้อที่สองนี่ก็โพชนเนมัตตัญยุตา แปลว่ารู้จักประมาณในการบริโภคคำว่าบริโภคในภาษาบาลีนี่หมายได้ทุกอย่างจะกินจะใช้จะใช้สอยจะเกี่ยวข้องอะไรก็เรียกว่าบริโภคได้ทั้งนั้นตามปกติคนเราก็มีเรื่องที่จะต้องบริโภคมากมายหลายทางจะต้องระมัดระวังให้การบริโภคนั้นมีความพอดี เดี๋ยวนี้เขาถือกันง่ายๆว่ากินอยู่กินดีอยู่ดีแล้วก็ไม่มีขอบเขตอันจำกัดไว้ว่าเพียงเท่าไรความกินดีอยู่ดีมันก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปตามหน้าของกิเลสเกินพอดีจนยิ่งกว่าเกินก็ยังไม่รู้มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาแปลว่าตกบ่อของกิเลสท่วมทับมิดหัวมิดหูแล้วก็ยังไม่รู้ ก็ยังจะส่งเสริมกิเลสอยู่นั่นเองทำอะไรทำอะไรก็จะเป็นไปเพื่อการส่งเสริมกิเลสเพราะความไม่รู้การประมาณในการบริโภคใน,นในการหามาอาทรจัมบัตเงินทองหในการหามันก็ต้องรู้ความพอดีคือถูกต้องกับความสามารถสติปัญญาของตนในการ ได้ผลมันก็ต้องได้อย่างถูกต้องและพอดีในการมีว้ายเก็บว้ารักษาว้ายก็ถูกต้องและพอดีมันมีเรื่องถูกต้องและพอดีไปเสียทั้งนั้นจะใช้จ่ายมันก็ต้องถูกต้องและพอดีจะเอามาทําบุญทําทานให้เกิดการกุศลก็ต้องให้ถูกต้องและพอดีไม่ใช่ทําอย่างบ้าบุญบ้าสวรรค์บ้าเกินพอดี แม้ที่สุดแต่จะเอื่อเพื่อเจอจานเผื่อแผ่ญาติมิตรหายบวันควายเรือนเกียงเป็นการผูกพันความไมตรีวายนี่ก็ต้องถูกต้องและพอดีคอยนึกถึงให้รอบครอบให้ครบถ้วนทุกอย่างให้มันมีความถูกต้องพอดีในการหามา ถูกต้องพอดีในการมีไหว้เก็บไหว้ก็ถูกต้องและพอดีในการใช้ซ้อยกินอยู่ก็ถูกต้องและพอดีแม้แต่จะทําบุญทําทานก็ต้องถูกต้องและพอดีนี่เป็นสิ่งที่คราวาดจะต้องประพฤติกระทําให้ถูกต้องและพอดีอย่างนี้นก็จะไม่มีโทษอันไดเกิดขึ้น ถ้าไปบูชากินดีอยู่ดีอย่างไม่มีขอบเขตไม่เท่าไรก็จะต้องตกลงไปในหลักแห่งความยุ่งยากลำบากทนทรมานเป็นนี่เป็นสินเป็นสิ่งที่เหลือที่จะทนได้นั่นอย่าได้เฮอเหอตามคนที่เขาไม่รู้จักความถูกต้องและพอดีพยายามที่จะ มีความถูกต้องและพอดีอย่างนี้ที่นี่ก็มาถึงข้อที่สามเรียกว่าชาคริยานุโยกชาครยานุโยกคงจะเป็นคำที่แปลกหูสำหรับท่านทั้งหลายส่วนมากก็ได้แต่เป็นคำที่ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จะต้องเข้าใจแล้วจะต้องประพฤติปฏิบัติอัญชาครยานุโยกแปลว่าประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่ผู้ตื่นอยูอ่คำว่าตื่นอยู่ในทีน่นี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมความว่าแตกตื่นหรือตื่นตูมไม่แตกตื่นไม่ตื่นตูมแต่ว่า ตื่นอยู่อย่างคนที่ไม่หลับขอให้เปรียบดูระหว่างคนที่หลับกับคนที่ตื่นคนที่หลับนั้นมันไม่รู้อะไรถ้าคนที่ตื่นอยู่มันรู้อะไรเนี่ยมันต่างกันตรงกันข้ามอย่างนี้จงประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่ก็คือการเป็นอยู่ ที่ไม่ปราศจากสติมีสติระลึกได้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรอยู่เสมอนั่นแหละเรียกว่าความตื่นอยู่ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้มีความตื่นอยู่ในความเป็นมนุษย์ของตนอย่าได้โง่หลงงมงายไม่มีความรู้ในความเป็นมนุษย์ของตน เป็นอยู่เหมือนกับคนหลับ <c oughs> คนที่ไม่รู้จักความเป็นมนุษย์ของตนแล้วเขาก็เป็นอยู่เหมือนอย่างคนหลับหรือคนละเมออย่างมากก็ทําทอะไรไปอย่างละเมอละเมอจะต้องรู้จักความถูกต้องของความเป็นมนุษย์อดํารงต้นให้อยู่ในความตื่นอยู่ในความถูกต้องของความเป็นมนุษย์รู้เท่าทันเหตุการณ์ทุกอย่างทุกชนิด ที่จะเกิดอยู่ที่จะที่ที่จะเกิดขึ้นหรือเกิดอยู่หรือเกิดแล้วรู้จักใช้สติปัญญาในที่ทุกสถานให้มีอุป,ปมาเสมือนหนึ่งว่าคุณคนที่ตื่นอยู่ไม่ได้หลับคนที่หลับเป็นคนที่เหมือนกับโชคร้าย มันโง่มันงมงายมันหลงไหลมันอะไรต่างๆนาน,นา,นนานเป็นปัญญาอ่อนไปเสียทุกกรณีถ้าเป็นคนตื่นอยู่มันก็รู้จริงรู้ถูกต้องรู้จักวิธีทางที่จะดำเนินประโยชน์ดำเนินชีวิตนี้ให้เป็นไปอย่างถูกต้องเมื่อคนตื่นอยู่มันเดินไปได้คนหลับอยู่มันจะเดินไปได้อย่างไร นี่เป็นคุณธรรมสำคัญที่ว่าจงประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่ขอย้ำว่าตื่นอยู่ในความเป็นมนุษย์ของตนจงมีความตื่นอยู่รู้สึกอยู่ในความเป็นมนุษย์ของตนอย่าให้เป็นมนุษย์หลับ มนุษย์โง่เขลามนุษย์มีอวิชชามีกิเลสครอบงำอย่างมืดมิดนั่นเป็นเป็นมนุษย์ที่ไม่ไม่มีความตื่นแห่งความเป็นมนุษย์ของตนขอย้ำข้อที่ว่าจงมีความตื่นอยู่แทงความเป็นมนุษย์ของตนอยู่ทุกๆุกเวลาทุกประการเถิดก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในความเป็นมนุษย์สามประการนี้คือ ระวังสังวรในตาหูจมูกลิ้นกายใจและรู้ประมาณในการบริโภคแต่พอดีเนื้อประกอบความรู้สึกเสมือนหนึ่งว่าเป็นคนตื่นอยู่เสมอแม้อยู่ที่บ้านก็จะเป็นเสมือนการบวชอย่างยิ่งคือจะไม่ไมต้องรับโทษทันใดๆไ,ไม่มีบาปไม่มีอกุศลไม่มีความผิดพลาดใดๆ ปีจ่ความถูกต้องแล้วก็มีผลเป็นความถูกต้องขอให้ท่านทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จในการที่จะเป็นผู้สะพตกปฏิบัติดำเนินชีวิตอยู่ในร่องรอยของความถูกต้องไม่มีความผิดพลาดใดๆหันเหออกไปจากร่องรอยของความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง ทำอย่างนี้ได้แม่บวชอยู่ที่บ้านาก็ไม่แพ้พวกบวชอยู่ที่วัดหรือบางทีจะดีกว่าพวกที่บวชอยู่ที่วัดบางคนบางจําพวกโดยซ้าไปหวังว่าท่านทั้งหลายจะได้ประสบความสําเร็จในการดำรงชีวิตเป็นมนุษย์ทั้งที่ว่าบวชอยู่ที่บ้านอยู่เป็นสุขทุกที่พาราตีการเตืน